มันบูชาพระคาถาบทนี้หายเจ็บป่วยพ้นเวรกรรมภัยพิบัติทั้งปวงพากันตั้งจิตอธิษฐานเอานะ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับขอบารมีท่านพญายมราชช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากด้วยเถิดองค์พญายมภาคพระมหาพรหมใครได้เห็นท่านหายเจ็บป่วยพ้นกรรมหายทุกข์ท้าวพญายมราชหรือพระยมในเทวตำนานยุคต้นท้าวจตุโลกบาลแห่งทิศทักษิณกล่าวไว้คือพระยมท่านเป็นองค์เดียวในลักษณะใบหน้าดุดันพระวรกายสีแดงทรงเครื่องอย่างกษัตริย์พระหัตถ์ขวาถือบ่วงยมบาทซึ่งเป็นบ่วงบาทที่ใช้จับมัดวิญญาณทั้งหลายพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้ายมทันทรงกระบองเป็นพาหนะท่านมีอิทธิฤทธิ์มากทำหน้าที่พิพากษาและปกครองดวงวิญญาณทั้งหลายในนรกภูมิมีบริวารคือยมทูตหรือนายนิรยบาลมีหน้าที่นำวิญญาณทั้งหลายไปยังสำนักพญายมและลงโทษแก่ดวงวิญญาณในนรกซึ่งบริวารท้าวพญายมราชนั้นที่คนไทยรู้จักกันดีมีด้วยกันอยู่สององค์ได้แก่พระการชัยศรีและเจ้าพ่อเจตคุปซึ่งมีรูปเคารพที่หน้าศาลหลักเมืองทำหน้าที่จดชื่อและจับวิญญาณชั่วร้ายที่มารบกวนบ้านเมืองท้าวพระยายมราชเป็นเทวดาที่มีการกล่าวถึงในตำนานของทุกชาติพันธุ์ภาษาของทุกวัฒนธรรมทั่วโลกต่างกันเพียงการเรียกนามที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาษาเท่านั้นส่วนหน้าที่และอำนาจนั้นก็มีความคล้ายคลึงกันในตำนานลัทธิข้างจีนฝ่ายมหายานได้กล่าวว่าพญายมเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งในตำนานท้าวพญายมราชมีการกล่าวถึงกำเนิดไว้หลากหลายอาจเป็นเพราะพญายมเป็นตำแหน่งเทวราชผู้ปกครองยมโลกมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามมติของเทวสภาหรือบารมีที่สั่งสมมาอย่างเหมาะสมทำให้ไปเกิดเป็นท้าวพญายมราชจากเทวตำนานในยุคต้นได้กล่าวไว้ว่าท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณก็คือพระยมด้วยในยุคต้นนั้นที่ยังไม่มีวิญญาณใดที่เหมาะสมท้าวจตุโลกบาลทิศทักษิณคือท้าววิรุฬหกทรงเป็นเทวกำเนิดจึงต้องรับภาระในตำแหน่งพญายมหรือพระยมซึ่งก็มีตำนานได้กล่าวไว้ว่า บริวารของพญายมคือยมทูตก็คือกุมภัณฑ์พวกหนึ่งนั่นเองแต่เมื่อมีมนุษย์มากขึ้นสั่งสมบารมีหรือมีความเหมาะสมย่อมได้รับการสถาปนาและดำรงตำแหน่งท้าวพญายมราชองค์ปัจจุบันในอดีตชาติก่อนที่ท่านจะได้รับสถาปนาเป็นท้าวพญายมราชนั้นท่านเป็นมนุษย์ในครั้งก่อนพุทธกาลในยุคที่มนุษย์ยังอยู่กันเป็นชุมชนยังไม่ใหญ่มากนักซึ่งท่านเป็นหัวหน้าชุมชนในหมู่บ้านเป็นผู้มีวิชาความรู้เมื่อเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นในชุมชนท่านก็เป็นผู้นำปราบปรามแก้ไขและต้องตัดสินพิพากษาในครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตายในหมู่บ้านที่ท่านดูแลอยู่นั้นแต่ไม่มีผู้ใดยอมรับว่าเป็นผู้กระทำด้วยความเกรงกลัวความผิดเพราะโทษนั้นหนักถึงกับต้องประหารให้ตายตกตามกันคือชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตท่านในฐานะผู้ปกครองดูแลเมื่อสอบสวนดูแล้วไม่มีผู้ยอมรับผิดจึงได้ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเสกแป้งฝุ่นแล้วซัดออกไปก็จะปรากฏรอยเท้าของผู้กระทำผิดคนนั้นเมื่อตามรอยเท้านั้นไปปรากฏว่าผู้เป็นเจ้าของรองเท้านั้นคือพ่อบังเกิดเกล้าของตนเองท่านมีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากไม่รู้จะทำอย่างไรท่านพิจารณาด้วยใจอันเป็นธรรมอย่างที่สุดจึงได้ตัดสินให้ประหารพ่อของท่านเองแล้วก็ออกจากหมู่บ้านเร่ร่อนไปจนท่านเสียชีวิตเพียงลำพังเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าท่านมีความเที่ยงธรรมอย่างหาที่เปรียบมิได้เพราะหากท่านไม่บอกแก่ใครก็ย่อมไม่มีผู้ใดล่วงรู้ได้อีกทั้งท่านก็ยังได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านมีความสุขสบายไม่ต้องลำบากเร่ร่อนไปอย่างเดียวดายเมื่อท่านได้เสียชีวิตดวงวิญญาณของท่านเป็นที่ยกย่องในความเที่ยงธรรมเทวดาทั้งหลายจึงแสดงฉันทามติสถาปนาท่านให้ดำรงตำแหน่งท้าวพญายมราชโดยองค์พระยายมราชนั้นจะมีผู้ช่วยสำคัญในการนำดวงวิญญาณของสัตว์โลกมาสู่แดนปรโลกหรือแดนยมโลกคือองค์เจ้าพ่อพระการชัยศรีเจ้าพ่อพระการชัยศรีนี้มีรูปปั้นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกรุงเทพมหานครมีเทวาลักษณะเป็นเทพยดาที่สี่กรกรหนึ่งถือดวงไฟหมายถึงดวงวิญญาณกรหนึ่งถือบ่วงบาศเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการใช้จับดวงวิญญาณทั้งปวงขี่นกเขาแมวเป็นพาหนะพระองค์เป็นบริวารของพระยายมราชทำหน้าที่เก็บดวงวิญญาณต่างๆบ้านไหนที่มีคนตายพระองค์จะทรงใช้นกแสกบ้างนกเขาแมวบ้างไปเกาะหลังคาบ้านเรือนเตือนให้ทราบล่วงหน้าหรือบรรดานิมิตร้ายดีให้ทราบหากผู้นั้นมีปัญญาจะได้รีบขวนขวายทำบุญก่อนจะหมดโอกาสในโลกนี้ และนอกจากนี้พระองค์ยังมีบริวารเรียกว่าเหล่ายมทูตทำหน้าที่ไปเก็บดวงวิญญาณต่างๆให้พระองค์อีกทีหนึ่งด้วยซึ่งเราชาวโลกจะเรียกท่านว่าพญามัจจุราชนั่นเองนอกจากนี้องค์พญายมราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึกการกระทำความดีความชั่วเรียกว่าสุวรรณและสุวรรณสุวรรณนั้นทำหน้าที่จดการกระทำความดีของผู้คนผู้ที่กระทำความดีตั้งแต่อยู่ในศีลในธรรมการจดนั้นท่านใส่ในสมุดทองคำยามรายงานองค์พญายมราชเสร็จเรียบร้อยจะทำการยกขึ้นจบเหนือหัวเป็นการอนุโมทนาส่วนสุวรรณทำหน้าที่จดการกระทำของคนชั่วประพฤติบาปไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมการจดก็จดใส่สมุดหนังหมาเป็นการคาดโทษเอาไว้ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าองค์พญายมราชนั้นเมื่อได้ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันนั้นเป็นเบื้องต้นครูบาอาจารย์ที่ถอดจิตได้อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวว่าองค์พญายมราชนั้นปัจจุบันท่านมีภูมิธรรมชั้นพระอนาคามีเป็นภูมิพรหมดำรงตำแหน่งการพิพากษาตัดสินดวงวิญญาณในแดนยมโลกอย่างยุติธรรมประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือดวงวิญญาณแต่ละดวงที่ต้องมายังยมโลกนั้นพระองค์จะไต่ถามด้วยความเมตตาว่าระลึกถึงบุญอันใดได้บ้างหากดวงวิญญาณนั้นๆระลึกได้แม้สักอย่างท่านจะอนุโมทนาและให้แปรรับส่วนบุญนั้นๆหากดวงวิญญาณไม่อาจระลึกถึงคุณงามความดีใดๆได้เลยท่านก็ทรงจิตไว้เป็นอุเบกขาว่าเป็นกรรมของสัตว์โลกท่านก็จัดส่งไปลงโทษตามควรแก่ฐานานุโทษของสัตว์นั้นๆในด้านของคุณไสยนั้นพระยายมราชนับเป็นเทวราชาพระองค์หนึ่งที่มีเทพอาวุธอันทรงอานุภาพเปรียบได้กับอาวุธปรมาณูซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงสุดเป็นที่เกรงกลัวของทั้งสามภพในตำราทางไสยศาสตร์นั้นเทพอาวุธอันทรงอานุภาพมีด้วยกันห้าอย่างเป็นของเทพห้าพระองค์มีดังต่อไปนี้วัชระของพระอินทร์สองผ้าโพกหัวของอาลาวกยักษ์สามในตาของพญาอาวุธทั้งห้านี้ถือเป็นของที่มีอานุภาพสามารถทำลายล้างสารพัดสรรพสิ่งได้เป็นจุลมหาจุลเป็นที่เกรงกลัวของภูตผีปีศาจอย่างยิ่งครูบาอาจารย์ได้นำเอาเรื่องราวของอาวุธทั้งห้ามาประพันธ์เป็นพระคาถาในการป้องกันและปราบปรามภูตผีปีศาจได้อย่างชะงัดด้านการอานิสงส์ของการบูชานับถือพญายมราชนั้น มีความเชื่อกันว่าภูตผีปีศาจไม่กล้าระรานผู้นั้นจะมีตบะบารมีที่น่าเกรงขามใครคิดร้ายด้วยทุจริตมิชอบอิจฉาตาร้อนก็จะแพ้ภัยด้วยตัวของเขาเองนอกจากนี้หากมันบูชาพระองค์ท่านเสมอเสมอท่านว่าจะห่างไกลจากความป่วยไข้มีอายุยืนนานหากรับราชการหรือทำมาค้าขายด้วยความซื่อตรงก็จะบังเกิดความเจริญมีความสุขในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับพระคาถาพญายมนั้นเป็นพระคาถาบทสั้นๆที่ทุกท่านสามารถจำกันขึ้นใจได้โดยให้มันภาวนาว่าดังนี้ปะโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตานิพพานังสุขโตจุติท่านสามารถภาวนากี่จบก็ได้ภาวนาให้เป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มตบะบารมีให้กับตัวเองได้ดีนักแล ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ